โอ้มาแล้วครับหนูดี โอ้ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ สายลั่นครับ ไปแล้วครับเริ่มแล้ว เออ ลั่นจัดครับ นี่ครับ ไปแล้ว กำลังไปวัดแล้วครับนี่ เรื่อยๆไปแล้วครับ โอ้ ออกนานรถตำรวจเลย ไปเลยครับ นี่ครับ เริ่มมาเรื่อยๆแล้วครับ นี่ครับนำทีมโดยสภ.ภูธรจังหวัดยโสธรครับ นี่ครับ หนูดีหนูดี เดี๋ยวรอบครับ น้ำฝน โอ้รอจัด โอ้ โอ้ได้รถขี่เลย
โอ้ย
ไป กุลาข้างหน้าหมดละ
รักหนาเลยบ่
แม่น
ไม่
บิวอาหาร้อย
อ่ะ เสี่ยพีทก็บอกที่เกิดเหรอวะ
บ่เดี๋ยวมามั่ง
โอ้ยคุณ
โอ้ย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 มันจะยกล้อโอ้ย
โอ้ย โอ้
แฮงมันมีมือจับอยู่นี่
ยกบริยกเกียร์ไวอยู่
เนี่ยครับขบวนก็เริ่มไปเรื่อยๆครับ ห่วยมาอีกแล้วรถแม่เอ้ยรถหลายแต่ห้องเนี่ย
มันตีนนั่นเลย
โอ้ย
เลยไปหนาบ่ได้ง่ายนี่เนาะ ได้เสียพีทเด้อ
นี่ โอ
นาย้ นายรถมีโจเว้ย ได้อยู่บ่
ได้ไป
ระวังรถหลัง รถตำรวจ
ยังมาแล้วพี่ ยัง
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมโบกเขานี่ก่อนครับนี่ครับช่างบอสคอยโปโอ้แม่นช่างบอสบรรลัยยนต์ ไปเถอะ
ไปทางไหน
ตรงไปนำรถเสียตีไป เราตามไป
ไม่สะดวกไม่บังคับตอบหรอกนะไม่มี เวลาไม่ตอบก็ไม่ เป็นไร จดหมายคนไม่ได้โปรเอวกลมไม่รักพี่
ปั๊มเลี้ยงแนวนี้
ไปหาไปสาวไป
จะรักใคร
หาไปสาว
อุตส่าห์มาเคียงหนึ่งบักมาเพียงรักนางรุนใจหนึ่งเดือนดังเคียงดื้อใบบางใจ แนบมาสามสอง
เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าพิษ
ไว้ในหัวใจของมีอ่านจดหมายการนี่ก็สั่งสั่งพยามองหลังกันรอว่าจะพบผู้บางระดับแก
ก้อย แม่นตรงหนาไว้เลย
ระดับแกหัวอกบางระดับ
ไป นั่นพ่อใหญ่หมวกแดง
ถ้าดูแกไม่แค่ไม่ตอบจะมาถ้าดูแกไม่แค่ไม่ตอบ
พี่ท็อป ตามตามรถตามช่างเดี่ยวไปเลยเด้อสิบล้อเขาคันเดียว ฝน ตามเสี่ยท็อปไปเลยเด้อสิบล้อเขาได้มองเดียว
ก่อนว่าลองว่าลอง
แม่นตรงตามรถแห่ไปเลย
อ๋อช่วงนี้ครับน้องฝากตอนในช่วงหมอลำไว้ก่อนครับเป็นหนึ่งในหมอลำกระกันนอก
โอ้ หนูดี แม่จักรยานไปนี่ ยืมได้เด้อเข้านึง นำรถก่อน มา นี่ครับอภิสดาคันแม่ครับ รถกระบะว่าไงนะเด้อ สิบล้อที่เขาวัด สิบล้อที่เขาไปเทหินทำบุญอยู่วัดนี่ครับแมน แมนครับแมน เนี่ยหนูดี
โตมาน้ำกันมาละ
ครับ
อันมาแต่สายพุ่นแม่นบ่ ฮะสายวัดพุ่น
แมนครับ
คนน่ะมาแวะนี่
ครับสิบล้อเขานี้ได้นะ สิบล้อเขาหุ่นมาได้
หลอกกันเลยที่มาเทวัดกันเอา
ครับ อืม
เอาบุญเอาบุญ
นี่ครับเดี๋ยวเอาหนูดีมาเทที่วัดนี้ครับ โอ้หนูดีหนูดี ยาวจักรยาน นี่ครับมาแล้ว ได้มาคนเดียว ล้างกันนะครับบอกคนเดี๋ยวคนถอยเข้าไป สามยี่ของเราครับคันนี้ เอาสวัสดีพี่น้องอีกทีเด้อ สวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ หนูดีก็มาถึงวัดแล้วครับ นี่ ถอยไปทีข้างใน มาเบิ่งก่อนที่ไหน เออรอจัด นี่ครับ หนูดีกำลังจะ เทแล้วครับพี่น้อง มาวัดในบ้านครับ ฟังนะ เจียวประหวานไป นี่
ปิดถ้าไฟนาเลยนะ
นี่ได้ลูกพี่ใหญ่ครับ
เอาดีๆนะเอาดีๆนะ
โอ้ ว่าแบตลูกไม่ใหญ่เลย โอ้หม้อใหญ่ อืม ไปนี่ครับ นาชีครับนาชีมาเองเลยครับ อืม ไปไป ไป ขวาสุดเลย
ตรงไปก่อนตรงไปก่อนตรงไปก่อน
เสียมหัวไปพุ่น
ตรงไปอีก ตายไปเบิดแล้วนี่ พ่อพ่อ
โอ้เสี่ยพีทนี่ ฝีมือไม่ธรรมดาครับ โอ้ขาดเขียวนี่สวยเลย ข้ามข้าม
ครับครับ ไปดิ ครับผมก่อนขาถ่ายเลย
เอาไม่ต่อยขึ้น ไป ไป
ลงใส่หนึ่ง
เดี๋ยวได้ใช้เอาหันละพวกบักพร้าวก็เอา ไป นี่ครับ พกพร้าวก็ได้
ใส่ใส่ใส่
โยกไปแล้วกันก็ได้ เย้ โอ้หนูดีจะเทหินครั้งแรกเลยครับ งานแรกเลยครับมาถึงก็เจองานบุญเลย รอจัดเลยครับ ครับผม อ้าว ดำครับดำ อ้าวสาธุสาธุครับร่ำรวยร่ำรวย โอ้
ซับระเบิดก็นาย ซับระเบิดก็นาย
โอ้ รอจัดรอจัด ร้อนไหมครับ
ร้อนมากๆเลยครับฝุ่นด้วย
คุณด้วย
เอาเพื่อนไปไหนหมดครับ
ไม่รู้ครับ
เอาเหลือคันเดียว
โดนทิ้งอีกแล้วครับ ใหญ่กว่าเพื่อน ธรรมดาละพี่น้องมักของไง ไหวว่าได้มันแค่โพด
ไปเอาไปข้างใน
ครับเอาเดี๋ยวเจอกันครับ
ครับผม
เอา เดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวเจอกัน นี่เรียบร้อย
ก็สิขอไปข้างใน
อ้าวหนูดีออกมาแล้ว หนูดีหนูดี น้องใหม่เสี่ยพีทครับคันนี้ อืม ให้ผมขี่เสครับนี่
รถดำมันครับรถใหญ่เว้ยลิงจะใช้ไป มันแกไม่โค้ออกมา
เนี่ยเขาอยู่เขาซอยนี่ เข้าหาจอดแถวนี้เลย ตัวไซนอ
มองดินว่างั้นนะ
แมน
นั่น
ได้บ่ ถอยเขาไว้ในหัน
พิสูจน์นี่บ่เนาะ